ข้ากำลังตามหาคนที่ถูกขายมาให้เจ้า ชายลูกครึ่งถูกขับไล่จากบ้านเมืองของตัวเอง คนจรคนหนึ่ง ถูกเนรเทศ ถูกขายเป็นทาส มีชะตากำหนด ให้มาชำระแค้น เหตุใดจึงต้องการตัวข้า คนที่ขายเจ้าเป็นทาสได้เข้ามายึดครองแผ่นดินของเรา
กองพะเนินแห่งซากศพ ไม่มีทางที่จะมาขัดขวางเราได้
เราเชื่อว่ามีท่านคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยพวกเราได้ กองทัพของพวกมันไม่มีที่สิ้นสุด เรามีกัน สี่สิบเจ็ด คน หากเราลงมือไปแล้วจะไม่มีวันหวนกลับ Universal Picture ภูมิใจเสนอ พวกศัตรูจะตามหาท่าน ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นอะไร
เจ้าไม่รู้จริงแล้ว
และข้าก็ไม่กลัวเจ้าเลย
กลัวไว้บ้างก็ดี
เร็วๆนี้ มีตำนานเล่าขาน ถึงนักรบ สี่สิบเจ็ด คน ผู้เข้าถึงความนิรันดร์ ชีวิตของเจ้าเป็นของเรา งั้นมารับไปได้เลย ถ้าเจ้าเอาไปได้ Forty-seven Ronin มหาศึกซามูไร เข้ามาเลย